ถ้าข่าวลือเป็นจริงนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเผา Luna เนี่ย Luna อาจจะมีเขาเรียกว่าการพุ่งขึ้นของราคาอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นข่าวลือนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีข่าวกาวเกี่ยวกับ Luna 3 ข่าวด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่า Luna Classic นะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ดังนั้นมันก็มีข่าวกาวออกมาเยอะนะครับ ก็ต้อง confirm กันอีกทีนะว่าไอ้ข่าวพวกนี้มันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีการยืนยันจากส่วนกลาง ฉะนั้นข่าวแรกเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ คือว่า Luna เนี่ยถ้านะครับ ตอนนี้เรื่องของ Market Cap และจำนวนเหรียญต่างๆ มีกระดานต่างๆนะครับ เข้ามาครอบครอง Luna คิดเป็นจำนวนประมาณ 50% แล้ว มันจะมีอยู่ 3 กระเป๋าใหญ่นะครับ คนก็กล่าวกันว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะเป็นทาง Binace กับ KuCoin ละ ที่เป็น 2 กระเป๋าที่มีการเขียนนะครับ หรือติดแท็กรายชื่อเอาไว้นะครับ ว่าเป็นกระเป๋าของ KuCoin หรือ Binace อีกกระเป๋าหนึ่งคือ Luna DAO นะครับ อันนี้ก็ถืออุปทานทั้งหมดประมาณ 50% เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นถ้าทั้ง 3 กระเป๋าเนี่ยจะจัดการเรื่องของการเผาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับ ฉะนั้นการเผาเนี่ยมันยังไม่มีอะไร confirm นะ 100% นะครับ แต่ว่าในตอนนี้มันมีข่าวกาวอีกอย่างหนึ่งที่มานะครับ คือการเผา 1.2 ข่าวนี้นะครับคือการทดลองระบบการเผา 1.2% เนาะเป็นเวลาประมาณ 5.6 ชั่วโมง เผาได้ 777 ล้านเหรียญนะครับนำ 5.6 หาร 24 ชั่วโมงเท่ากับ 4.2857 คูณด้วย 777 ล้านเหรียญนะครับ เท่ากับ 1 วันจะเผาได้ประมาณ 3.3 พันล้านเหรียญนะครับ ปริมาณสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 6.9 ล้านล้านนะครับ จริงๆก็คือ 6.5 นะ ตามเป้าหมายจะต้องเผาให้เหลือประมาณหมื่นล้าน จำเป็นจะต้องเผาอีกประมาณ 6.89 ล้านล้านนะครับ 6.89 ล้านล้านนะครับ ก็ต้องมีการเอามาคิดรวมกับ 3.3 พันล้านเท่ากับ 2,068 วันนะครับ เราก็มีการมาคิดกับ 365 วันเท่ากับใช้เวลาประมาณ 5.6 ปีด้วยกันนะครับ ก็คือเอา 6.89 ล้านล้านมาหาร 3.3 พันล้านล้านนะครับ เท่ากับ 2,068 วัน แล้วก็หาร 365 วัน ก็จะเท่ากับ 5.6 ปี อันนี้เป็นการคิดการเผาแบบ 1.2% นะครับ เท่านั้นเอง ฉะนั้นมันมีองค์ประกอบอื่นอีกที่คุณต้องไปดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มีการกำหนดการเผาอย่างเดียวนี่ Luna C ที่จะทำให้ราคามันขึ้นไปตามระยะเวลา 5.6 ปีนะครับ อันนี้เป็นการเผาแบบธรรมดานะ ได้ใช้โมเดลของ 1.2 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นอีกนะ อย่าเพิ่งตกใจว่าไอ้ตัวนี้เป็นแค่ปัจจัยเดียวในการเผา มันจะมีแบบอื่นอีกนะครับ เอาแหละนะ มันมีแบบไหนอีกนะครับ มีข่าวมาอีกนะครับ เป็นข่าวที่ 3 ก็คือว่ารู้สึกว่าข่าวนี้มันจะมาจาก Binace นะครับ เพราะบอกว่าเดี๋ยวเดือน 9 เนี่ย หรือเดือนกันยาเนี่ย จะทำการเผาทั้งหมดประมาณแสนล้านเหรียญนะครับ วันละแสนล้านเหรียญนะครับ ก็คือกะจะแบบว่าขยี้ให้ถึงหมื่นล้านเลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าผมว่าแสนล้านเหรียญเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็ดีนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องใช้เวลานะแสนล้านเหรียญนะในการเผานะครับ คุณกว่าจะบีบอัด transaction อ่ะ ฉะนั้นเทคโนโลยีสมัยนี้สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่คงจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าเขาจะคำนวณด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาเอาเข้ากระเป๋าตายเนี่ยแสนล้านเหรียญก็ต้องจัดตามระยะเวลาไป เห็นไหมครับ เขาจะทำให้เหลือหมื่นล้าน แปลว่าเขามีแผนนะระยะเวลานะครับ ประมาณ 1 ปีเนี่ย จะทำให้ Luna Classic กลายเป็นเหรียญ altcoin ให้ได้ แต่ปัญหาคือว่าผมไม่ค่อยเชื่ออย่างนั้นนะครับ หมายความว่าคุณต้องถืออะนาน แล้วเขาต้องให้คุณคายเหรียญออกมาแน่นะครับ ฉะนั้นการคายเหรียญเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะว่ามันมีการ repeg อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พอเวลาคุณขายเหรียญออกมา มันจะมีการ burn เหรียญเนี่ยออกไปอีกนะครับ คือหมายความว่ามันจะตัดยอดจากสิ่งที่จำนวนเหรียญที่คุณขายออกมาด้วยนะครับ ฉะนั้นคอนเซปต์เนี่ยมันน่าจะประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะในการเผาเหรียญนะครับ ในการที่จะจัดการการเหรียญแล้วง่ายด้วยนะครับ เนื่องจากว่ากระดานต่างๆเนี่ยร่วมกันนะครับ กระดานนี้ผมดูจากกระเป๋านะ จากคูที่ใช้ชื่อ KuCoin กับ Binance บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ แล้ว Luna DAO นะครับ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ แต่เป็นไปได้เยอะนะครับ เป็นไปได้สูง เพราะว่า KuCoin กับ Binance เนี่ยมีข่าวด้วยนะครับ เพราะว่าบรรดาพวก Flashman เนี่ยแล้วข่าวแบบเป็นที่เป็น ที่เป็นFUD News นะครับชอบใช้เรื่องของกระเป๋า3กระเป๋านี้แหละนะครับว่าเป็นมาจากไหนนะครับต้นมาจากไหนด้วย นะครับงั้น ผมเชื่อนะครับว่า มันเกิดขึ้นแน่ นะครับและ Do Kwon เนี่ยต้องพยายามทำให้เหลือหมื่นล้านเหรียญโดยเร็ว นะครับเพื่อมันจะเป็น กลับกลายเป็นเหรียญ altcoin อีกครั้ง อ่ะรูปแบบเนี่ย มันคิดมาอย่างนี้แล้วนะครับแต่พอเวลาทำจริงๆเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องนะไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าโดยเร็ว นะครับฉะนั้นนี่เป็นข่าวกล่าวนะครับเอาไว้แล้วเราก็ต้องรอด้วยกันนะครับว่า มันเป็นยังไงต่อนะครับส่วนไอ้การเผาโดยใช้โมเดล 1.2% นะครับก็น่าจะเริ่มมีการเผาแล้วล่ะ นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะฉะนั้นการเผาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะใช้จากกระดานของพวก Binace นะครับกระเป๋าของ Binace กระเป๋าของ Luna DAO กระเป๋าของ KuCoin เนี่ยแหละ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า Luna Classic เนี่ย เขาคงไม่อยากให้จะคุณได้ไปเร็วหรอก นะครับเขามีการเผาจริงๆนะครับแล้วเขาจะพยายามทำให้ราคาเนี่ยหนืดที่สุด ผมเชื่อนะว่า จะมี คนขายออกมาด้วยนะครับแล้วก็มีคนที่ถือแบบว่า ไม่ยอมขายเนี่ยออกมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า Luna Classic มีวาฬเยอะนะครับ มีวาฬเข้ามาถือเยอะเลยนะครับแล้วก็มีการเผาตลอด มีการกาวตลอดเอาแค่ 1.2 แล้วนะครับก็ใช้เวลา 5.6 ปี แล้วถ้าเกิดมีเรื่องของ เดือนกันยาจะเผาแสนล้านล้านเหรียญ ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องคือการ repeg เมื่อไหร่ USTC นะครับมี ราคาเกินกว่า$1เมื่อไหร่คุณต้องจับตามองเลยฉะนั้นเป้าหมายของ Do Kwon เนี่ย แล้วก็ทางทีมงานของ TERRA เนี่ยตั้งใจจะให้ USTC เนี่ยอุปทานเหลือประมาณ 2,000 ล้านเหรียญตามเท่าแบบเก่านะครับเพื่อพอเวลาคนเข้ามาซื้อเหรียญนะครับหรือว่าเข้ามาซื้อเพื่อจะทำการ ฝากนะพวกสเต็กพวกอะไรพวกนี้นะครับเป็นดอกเบี้ยรายปีเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มไอ ตัวของ USTC นะครับเพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีพอต่อความต้องการนะครับฉะนั้นเขาก็จะมีการยื้อแล้วก็มีการเผา แบบนี้ต่อไปนะครับถือว่าเป็นไอเดียที่ชัดเจนแล้วก็เร็วมากขึ้น ในการกาวแบบนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่า เขาพยายามทำทั้งสองอย่างแหละ คือถ้าเกิดเขาทำแค่เผาอย่างเดียวเนี่ย ราคาจะไม่ขยับ นะครับ คุณดูอย่าง ประสบการณ์แล้วคือชิบะอินุเนี่ย นะครับ แล้วก็ Ethereum เนี่ยรวมถึง BNB ด้วยนะครับ ตอนแรกก็มีการเผาทุกไตรมาสใช่ไหมนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ คนก็ไม่ยอมคายเหรียญออกมานะครับ คนก็หวงเหรียญเอาไว้ แต่เมื่อ มันทำให้ ระบบเนี่ยมันมีรายได้หลายทาง นะครับ รวมถึง คนเนี่ยก็ยอมที่จะเอาเงินเข้ามานะครับ เพราะว่าเหรียญมันมีโปรเจกต์ ใช่ไหมเหรียญมันมีโปรเจกต์รวมถึงเหรียญอ่ะมันให้ค่าตอบแทนสูง เพราะมันเป็นมีมนะครับ งั้นคนก็จะเข้ามาเล่น เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะมีรายได้หลายทางที่จะมาช่วยให้เหรียญเนี้ย มันโตนะครับ โดยจากเงินหลายก้อนเนี่ยเอามาผูกกันหลายทางเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้เหรียญโตเร็วมาก นะครับ งั้นก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า มันขึ้นไปถึงระดับนั้นจริงๆ คือเหลือแค่หมื่นล้านเหรียญ อาจจะกลับไปถึง $120 แต่เราก็ไม่รู้นะว่า มันจะได้ผลยังไงรวดเร็วหรือเปล่า ผมเชื่อว่าไม่ง่ายนะครับ ไม่มีทางง่าย แต่ถ้าเกิดวาฬจะเอาจริงๆอ่ะ2 สัปดาห์ก็ทำได้แล้ว นะครับ แต่ว่าเขาต้องค่อยๆบดนะครับ แล้วก็ทำให้คนขายเหรียญออกมาเยอะที่สุด นะครับ ขายออกมาผมเชื่อว่าต้องมีเมาขายออกมาแน่นอน นะครับ เพราะว่าก็ได้พอใจแค่กำไรแค่ 50 สตางค์หรือ 1 ดอลลาร์นะครับ ส่วนใครมีเหตุผลในการเก็บยาวก็ไม่เป็นปัญหาเลย ฉะนั้นวันนี้ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community เป็นกลุ่มรวม แล้วมีกลุ่ม Luna ด้วย ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้นะครับ แล้วก็เราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ เรามี1สปอนเซอร์นะครับ คือบริษัท MyStar นะครับ เป็น บริษัทที่ให้ค่าคอมมิชชั่นในการโฆษณา คุณต้องมีหน้าร้าน มีทีวีอยู่หน้าร้านนะครับ แล้วเอาไฟล์มาจำ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้น อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าคริปโตเคอเรนซีจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง XT.com ก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนปี 2022 นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตามด้วยกัน